วันนี้นะคะครูมาอัดคลิปนะคะแบ่งปันประสบการณ์นะจากการที่ครูนะคะได้ดื่มกาแฟแม่มดคอฟฟี่หรือกาแฟพันล้านของครูนั่นเองเชื่อไหมว่าสมัยก่อนนะคะที่ครูมีปัญหาสุขภาพ เรามีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอาการนะคะระบบภายในและการปวดท้องประจําเดือนที่ทรมานมากๆครูทรมานกับการปวดท้องประจําเดือนมาแทบเรียกว่าครึ่งชีวิตได้เลยะคะ่ะตั้งแต่จําความได้นะคะตั้งแต่มีประจําเดือนเลยอาการของครูนะคะไม่รู้ว่าเหมือนสาวสาวท่านใดหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่เป็นนะคะจะนอนปวดท้องและร้องไห้นะคะคือหลับไปทั้งน้ําตาเลยค่ะแล้วก็นอนขดเป็นกุ้งเลยแต่วันหนึ่งที่ครูนะคะโชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจอกาแฟแม่มดคอฟฟี่ทำให้ชีวิตของครูนะคะ เปลี่ยนตลอดการครั้งแรกที่ครูดื่มครูเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟไม่ชอบกินกาแฟแต่ตัดสินใจนะคะดื่มกาแฟแม่มดคอฟฟทุกวันทุกวันจําได้ว่าดื่มติดต่อกัน1เดือนแล้วก็รอดูผลลัพธ์เดือนถัดไปว่าเราจะหายจากอาการปวดท้องประจําเดือนไหมและเชื่อไหมว่า ครูเห็นคนที่เขาปวดแล้วเขาหายอ่ะแล้วครูก็มีความเชื่อมั่นว่าเราต้องเป็นแบบเขาเหมือนกันนี่คือความหวังที่อยู่ข้างในนะแต่ดื่มไปได้สักพักสักเดือนหนึ่งพอมาอีกเดือนหนึ่งที่ประจําเดือนมาค่ะรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับครูดีใจมากๆค่ะคือเราไม่มีอาการปวดท้องประจําเดือนและประจําเดือนก็มาโดยไม่รู้ตัวที่สําคัญคือเลือดประจําเดือนนะคะสีเลือดจากที่ดําคล้ํานะคะเสี่ยงกับการเป็นโรคต่างๆมากมายตอนนี้เลือดกลายเป็นสีแดงสดแล้วก็ เรามีความรู้สึกว่านี่แหละบ่งบอกถึงการมีสุขภาพที่ดีของเราเลยระบบภายในของเราดีขึ้นนะคะมีความเขาเรียกว่ากระชับขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะให้กวนใจนี่คือผลลัพธ์ที่ครูได้จากการดื่มกาแฟแม่มดคอฟฟี่แล้ววันนี้อยากแนะนําสาวๆหลายๆท่านนะคะอาการปวดท้องประจําเดือนอ่ะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะนี่คือเป็นอาการบอกโรคที่แบบอันตรายมากๆเลยและถ้าวันนี้คุณมีประจําเดือนและสีเลือดของคุณนะคะดําำําค,คุณต้องรีบ หากาแฟแม่มดหรือดื่มโกโก้แม่มดเพื่อให้ร่างกายของคุณนะคะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดแล้ววันนี้ครูมาแบ่งปันประสบการณ์เท่านี้นะคะและคลิปหน้าเดี๋ยวครูจะเอาประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันใหม่นะคะ